ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันที่ยี่สิบหกครับ เห็นผึ้งบินเข้ามาเนี่ยครับผมป่ามะม่วงเนี่ยรกๆเนี่ย ยี่สิบหกตุลาครับผม เดินเลาะดูผมว่า ไม่อยู่ต้นใดก็ต้นหนึ่งแหละครับผม รกๆครับชื้นๆ เมื่อวานตอนเย็นๆฝนเทลงมาสักพักหนึ่งครับผม โซนนี้เคยอยู่ด้วยเดี๋ยวลองเดินหาดูครับผมเพื่อน เตรียมของเตรียมของเลย เตรียมของเข้ามาด้วยเลยทีเดียวเผื่อเจอ เพราะต้องเดินครับผม เห็นกินอยู่มุมโน้นครับผม มุมโน้น ตอมดอกกระถินครับ ปลากระถินเยอะ เห็นตอมดอกกระถินนั้นบินมาแต่กินแค่ตัวสองตัว เห็นมาตัวเดียวก็เดินตามดูครับผม แต่หน้าเกาะมากต้นมะม่วงนี่ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรครับผม ยังรกอยู่ เดินดูครับเพื่อนๆ เข้ามาหาดูตัวดักด้วย แต่เดินแต่ละก้าวต้องดูเท้าด้วยครับผม ช่วงนี้ยัง โอ้น่าเกาะมากเลยเพื่อน ลุ้นดูครับผมจะเจอไหม น่าจะมีรังใหญ่ๆเพราะว่าโซนนี้เคยได้ครับผมรังใหญ่อยู่ ช่วงนี้ดูคิดว่าผึ้งลงต่ำด้วยก็เลยคิดว่าสูงๆไม่ค่อยอยู่ ลงซุ่มๆ ไปครับเดินดูเดี๋ยวผมจะเดิน จากขอบๆนี้ไปก่อน เดินจากขอบๆนี้แล้วก็จะ นี่ครับผม ตามดูขอบๆก่อนแล้วก็ไล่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 ไปดู แต่ฝั่งนู้นไม่น่าอยู่เพราะมันโล่ง แต่ฝั่งนี้น่าอยู่ พอมองแล้วต้นกระถินเยอะด้วย ผมเดินมาเพราะว่าจะดูมีดอกกระถินไหมเผื่อมีตัวลงกินครับผม จะได้มาดักตัว ดอกกระถินโรยหมดแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวดูตามขอบๆเอาครับ เผื่อฟุก ครับ โซน นี่ครับต้นมะม่วงนี่หน้าเกาะรังใหญ่ๆ เปอร์เซ็นต์อยู่จะอยู่โซนนี้จะส่วนใหญ่ครับผมผมดูแล้ว เห็นมีตัวบินตัดอยู่เพื่อนๆผมมีตัวบินไปนี่นี่ บินจากฝั่งนี้มาครับผม รังไม่อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ เห็นมีตัวบินตัดแล้ว ผึ้งแน่นอนครับผม ดูดูครับเพื่อน อุ้ย นี่ไงเพื่อน อุ้ย รังไม่โต แต่แกงมอไซค์เหรอครับ นี่ครับผม เห็นแล้วครับเห็นแล้วเจอแล้ว ไม่ได้มีรังเดียวแน่อย่างนี้ นี่ครับ อือหือ สวยเลยเพื่อน แต่ดูเหมือน ยังไงเนี่ยแก่หรือเปล่าเนี่ย อืม มันจะเป็นผึ้งกำลังผึ่งแดดครับผม ไปดูรังโตไปหน่อยหรือยังไง โอเคครับผมเดี๋ยวจัดครบเลย เดี๋ยวค่อยเดินดูทีเดียวครับผม ฝั่งนู้นก็น่ามีครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยกลับมาตีครับผมข้างบน มา หมู่บ้านมีรังไข่อันนึงครับผม ไปครับลุยเลย ไม่ต้องห่อครับผม จุดครบเข้าเลยครับ ลมไม่แรง ไม่ทำให้เกิดไฟครับผม ตีอย่างนี้เลย แต่ว่าต้องจุดดีๆก่อนครับผมเพื่อน อุ้ย ปิดไฟร้อน เริ่มติดแล้วเพื่อน ปล่อยให้ควันดีๆก่อน ค่อยเข้าครับผม โอ้น้ำไม่มีเพื่อน แต่ได้ตัวอ่อนอยู่ครับ โอ้ อยู่ตั้งนานแล้วครับ โอ้ น้ำไม่มีสักหยดเลยเพื่อน อ๋อขอตัวอ่อนครับผม ตัวอ่อนครับเพื่อนๆโอ้ย กิ่งมะม่วง เกะกะ มันจะเห็นกันไหมครับเพื่อนๆ เอามีดเล็กก่อนครับผม ตั้งกล้องครับผมผมดูอย่างนี้เลยครับเพื่อน อ๋อ ตัวอ่อน ตัวอ่อนครับผม นี่ครับตัวนี้ ไปเพื่อนออกครับผม โอ้ ไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนเพื่อนสวยอยู่ รถมาเจอมีมครับผมมีมข้างทาง ลองเช็คน้ำดูครับผม อืม ลองเช็คน้ำลองเช็คน้ำ เห็นไหมเพื่อน โอ้มีน้ำเพื่อน โอ้มีน้ำขอครับผม ขอขอ ตัดเลยครับ เอามีดก่อน อ๋อ ที่พึ่งไม่มีน้ำที่มิ้มมีน้ำไว้แตก น่าจะเห็นอยู่นั่นเพื่อน อ่าวาง พอแล้ว เขย่าเลยเพื่อน เออ มีมีน้ำครับเพื่อนๆแจ่มแจ๋วเลย พอได้กินครับเพื่อน ไปครับไปต่อ เก็บมีดก่อนเดี๋ยวมีดหล่นหาย เป็นไกล ดับไฟก่อนครับผม ไปครับ เจอรังเล็กๆอีกรังครับผม ลุ้นดู เจอแต่ผึ้งเล็กกว่านี้ ออกมาสายได้แล้วครับ เช้าอากาศครึ้มกว่าจะได้ออก โอ้โหน้ำส่องอยู่ด้วย นี่ยังไง เดี๋ยวจุดโคมให้ติดก่อนเพื่อน ค่อยลุยทีเดียวครับ ไป ขึ้นใหม่ที่เปล่าไม่แน่ใจ โอ้ ขนาดนี้ยังเอาครับผม ลองดู โอ้ โอ้พอได้อยู่เพื่อนอ่อนสวย มีน้ำอีกต่างหาก โอ้ แต่เขียวอยู่ โอ้ โอ้ย เนี่ยเพื่อน โอ้เกลือ น่าจะเห็นอยู่ ตัดครับผม ตัดเลยครับ ไปดูข้างล่างครับผม อืม อืม ตัวอ่อนจะย่างเป็นแจ่มเลย หัวน้ำครับ สะสมสะสม ถึงใหม่เพื่อน สะสมไปเพื่อน ดีกว่าไม่เจอครับ โอ้ ไปครับผมลง นี่ น้ำ อืม ดูตัวอ่อนก่อนครับ ครับเพื่อนๆ เจอครับผมอีกรัง รังนี้ใหญ่กว่าเพื่อนอยู่ครับผม ใหญ่กว่าเพื่อนอยู่ ซุ่มครับผมผึ้งตามไม่ตามตัวไม่เจอครับ นู่นครับ พอได้อยู่เพื่อน เดี๋ยวทำครบลุยเลยครับผม กลับครับผม เมื่อกี้ขึ้นไปทำครบเสร็จแล้วขึ้นไปกำลังจะขึ้นต้นครับผมไหวไปไหวมา เป็นผึ้งใหม่ครับเพื่อนๆ ปล่อยไว้สัก สักประมาณสักสิบ สิบห้าวันครับผม ดูไม่ออกครับผมเพราะว่าผึ้งมันดูเหมือนผึ่งแดด งงเลยดีที่ว่ายังไม่โดนควัน ผมจุดครบปุ๊บ ควันก็ยังไม่โดนครับผมพอก้าวขาขึ้นต้นแค่นั้นแหละ ไหวไปไหวมาก็เลยปล่อยไว้ก่อนครับผมสักสิบวันยังต่ำ ผึ้งซุ่มครับผมเพื่อนๆหายาก ตามตัว กว่าจะเจอก็เป็นผึ้งใหม่ โอเคครับผม กลับครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ ไม่น่าจะหายถ้าเขาไม่ตามตัวมา โอเคครับผม ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม นี่ครับผมน้ำรังเล็กได้แค่นี้ครับผมเต็มดีอยู่ครับเพื่อน แต่รังเล็กครับผม โอ้ตอนนี้ออกมาเจอผึ้งเล็ก รังหนึ่งไม่มีน้ำรังแรก รังที่สองก็เล็กรังที่สามก็ผึ้งใหม่ครับผม นี่ครับ ก็ได้เมมไปอีกรังหนึ่ง ไปครับผมกลับ